วันนี้ก็มาทำตะโกกันนะครับ เป็นตะโก แรกๆในรอบหลายปีเลยนะครับ ผมได้มาเขา ลดราคาถูกมาก ผมก็เลย ได้มานะครับผมก็แต่งตุ้ม ให้บาง แล้วก็มาลงปลูกในสายไว้นะครับ แล้วแล้วก็นี้ผ่านมาประมาณสักสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนละ ดีเลยนะครับ ใบค่อนข้างเขียว เข้มแล้วก็ สดมาก ตอนที่ผมได้มานะผมตัดออกหมดเลย แล้วก็เลี้ยงกิ่งพวกนี้ใหม่หมด เรียกว่าล้างทั้งต้นแล้วก็เหลือแค่ตอ เล็กๆเลย แล้วก็เลี้ยงใหม่หมดครับ ต้องการเอาลงกระถางนะครับ แต่ว่าต้องการเอาตุ้มดินนะครับ ออกไปสักครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะดูว่าจะเอาครึ่งไหนออกนะครับ ครึ่งหลังหรือว่าเอาครึ่งหน้าออกดี แล้วก็ ริดใบนะครับ ริดใบเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ ปกติ ตะโกจะเป็นไม้ที่เดินเร็วมากนะครับ แต่นี้เขาเดินช้า ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ระบบดินที่ ที่เป็นทรายตอนที่ผมคิดทรายในการปลูกนะครับ แล้วเขาไม่ระบายน้ำเท่าไหร่ แต่วันนี้จะเปลี่ยน ให้วัสดุปลูกมีความโปร่งมากขึ้นนะครับ ตะโกสามารถที่จะดึงได้นะครับ แต่ว่า เป็นกิ่งที่อ่อน พอกิ่งที่อ่อนริดผมจะใช้ กรรไกรในการริด เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะริดใบได้ก็ต่อเมื่อ เขามีใบแก่ แก่แบบเข้มเต็มที่นะครับ ถ้าเขามีใบอ่อนเยอะเกินอย่างเงี้ย ใบสีเขียวอ่อนอย่างเงี้ยเยอะเกินอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีนิดเดียวตรงปลายอย่างเงี้ย ก็ริดได้นะครับ การริดก็จะทำเป็นการกระตุ้น กระตุ้นให้เขา เจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ จุดเด่นของต้นนี้นะครับก็คือซากบริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้น ผมก็จะ ทำให้ยอดนะครับ เตี้ย ยอดต้องเตี้ยนะครับ แล้วก็กิ่ง กิ่งก้านนะครับ จะต้องมาทำให้จุดโฟกัสมาอยู่ตรงนี้ จะไม่ให้ โฟกัสไป ในทิศทางอื่นนะครับ เพื่อเราคนมองปุ๊บอ้อมองจะได้มองตรงบริเวณตรงนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมจะไม่ชอบเลยต้นตะโกนา เพราะว่าใบที่เขาใหญ่นะครับ แต่พอเราได้มาศึกษาจริงๆ แล้วก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์ ผู้รู้หลายท่านนะครับ ก็รู้ว่าเออ จริงๆแล้วเนี่ยใบเขาสามารถที่จะเล็กลงได้นะครับ แล้วก็ ทำกิ่งทำรายละเอียดได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีซากที่ สวยงามนะครับ ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นเลย แล้วเป็นต้นที่ เรา นิยมกันมากนะครับ ตะโกเนี่ย เพราะว่าเป็นไม้ท้องถิ่นของของไทยนะครับ เราก็เลยนิยม เลี้ยงกัน มากเลยนะครับ ถ้าใครเลี้ยงบอนไซเนี่ยจะต้องได้ จะต้องมีเนี่ยในในสวนนะเกือบทุกคนก็คือต้น ตะโกนะครับ เดี๋ยวพอเราลิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะ แตกตาใหม่เองนะครับ แป๊บเดียว ประมาณ ไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าอันนี้เรา ต้องลิดแบบนี้เพราะว่าผมต้องการที่จะ รื้อตุ้มตุ้มที่เป็นดินเหนียวออกนะครับ ก็เลยต้อง ลิดใบออก ทั้งหมดนะครับ เลี้ยง รายละเอียดกิ่งใหม่นะครับ นี่นะครับ จะเห็นโครงสร้างที่ชัดเจน กิ่งที่ผมเหลืออยู่ก็คือกิ่งยอดตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยงขนาดนะครับ น่าจะพอได้พอใช้ได้นะครับ ไม่ ไม่แย่ไปนะครับ แต่ความรู้เรื่องตะโกของผมก็ถือว่า มีน้อยมากเลย ถ้าเทียบกับ ต้นชนิดอื่นนะ ผมมีน้อยมาก ก็ต้อง เร่งศึกษานะครับ เรียนรู้ การเลี้ยงตะโกนะครับ จากพี่ๆในกลุ่ม จากอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็ ต่างชาติที่มาพบเจอต้นตะโก เขาก็บอกว่าเป็นต้นไม้ที่ น่าสนใจอีกหนึ่งต้นนะครับ เรา จะพยายาม โฟกัสนะครับ โฟกัส ให้จุดโฟกัสนะครับ มาอยู่ตรงบริเวณซากนี้นะครับ คือผมไม่ค่อยพอใจตรงนี้ครับ มันดู มันดูเยอะไป มันดูเยอะไป แล้วก็เริ่มใหม่ ไม่ค่อยน่า สมดุล จะเลี้ยงกิ่งตรงนี้ให้ใหญ่ เดี๋ยวเรามาลองรื้อระบบรากกันดูนะครับ <laughs> ว่า เป็นยังไงบ้าง เช็ครากกันดูนะครับ อืม ระบบรากเขาเดินไม่ดีเลยนะครับ ผม เช็คไปแล้วว่า ทำไม กิ่งเขาถึงเดินเดินได้ช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าระบบรากเขา มีปัญหาอย่างที่ คาดการไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า ระบบรากของตะโกต้นนี้จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าดินที่ แฉะ แฉะมาก แฉะเกินไปนะครับ ก็คง ทำได้แค่เขี่ยดิน ออกบางส่วนนะครับ เพราะว่า รากเดินไม่ดีเลยนะครับ จะมีกลุ่มรากฝอยบริเวณตรงนี้นะครับ อยู่หน่อยหนึ่ง ส่วนที่เหลือนี้คือเดินไม่ได้เลยครับ กิ่งที่ขึ้นงามๆข้างบนเนี่ยน่าจะมาจาก น้ำเลี้ยง ในต้นนะครับ น้ำเลี้ยงในต้น นี่คือรากที่ที่ผมตัดไว้แต่ตอนแรกๆนะ ค่อยๆระบบรากเขาแทบไม่เดินเลยนะครับ สามเดือนที่ผ่านมา อาจจะอาจจะเกินสามเดือนนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสี่ห้าเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็ค ให้ดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เจอแบบนี้ผมแทบเศร้าเลย ผมจะรื้อดิน ส่วนข้างหน้าออกนะครับ แล้วก็ ข้างหลังก็จะไม่ยุ่งกับเขานะครับ จะรื้อแค่ครึ่งเดียว ก็ รอให้ส่วนแถวๆนี้นะครับ เขา แตกใหม่ก่อนนะครับ แล้วเราถึง ค่อยมา เพาะกันอีกทีหนึ่งนะครับ แผนแรกที่ผมวางไว้คือผมจะปลูกใน กระถางใบนี้นะครับ เรารู้สึกเหมือน ต้นที่เรามานับ นับศูนย์ใหม่เลยนะ <laughs> ก็ เอาเท่าที่ที่ได้นะครับ ถ้าเขาตายก็ ก็คง นั้นตามนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็จะ พยายามอย่างดีที่สุดนะครับ เพื่อจะรักษา เขาไว้นะครับ ก็ปลูกเป็น อนินทรีย์ ล้วนๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีคุ้มดินของเขานิดหน่อย เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเราค่อยมา ค่อยมาเอาออกนะครับ แล้วก็ ในส่วน หน้ากระถางนะครับ ผมจะโรยด้วย อาคาดามะนะครับ เพื่อเป็นการเก็บความชื้น แทนการปลูกมอสนะครับ มอส ของผม ส่วนใหญ่ จะ ไม่ค่อยรอดนะครับ ตายอย่างหลังก็เลยใช้ อาคาดามะ แล้วก็จะโรยผงมอสเข้าไป การปลูกลักษณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะคุม ความชื้นได้ ดีมากเลยนะครับ เราคุมความชื้นได้ดีมันก็ ช่วยต้นไม้ได้เยอะเลยนะครับ แสดงว่าต้นตะโกเนี่ยผมว่าเป็นต้นที่ ทรหดมากเลยนะครับ เขาดูด น้ำเลี้ยงจาก จากตอเก่าเขาเองเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับครึ่งปีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อต่อตะโกเนี่ย ที่เขาบอกว่าแตกยอดแล้วก็ติดแล้วเนี่ยอาจจะ ไม่จริงเสมอไปนะครับเพราะว่า บางตออาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ ถ้าเขาจะติด มาโรยนะครับเพื่อ รักษาความชื้นในระยะแรกนะครับ <laughs>